เดือนละสามร้อยนะคะเดือนละสาม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ นี่ค่ะมาถึงศาลและมีกับข้าวเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อกับข้าวกันเนาะ ไปหาดูกับข้าวกันก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเอามากินนะ โอ้กับข้าวก็มีหลายอย่างนะคะ วันนี้เราก็จะ ได้กินกับข้าวก็มีหลายอย่างนะคะ วันนี้โอ้มีเยอะแยะมากเลยนะคะ วันนี้กับข้าวมา มีอะไรหลายอย่างนะคะ โอ้น่ากินจังเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปรอกินพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวจะไปรอกินพร้อมกันนะคะ มีหลายอย่างนะคะ กับข้าว มีปิ้งไก่ เดี๋ยว เดี๋ยวรอถามแม่ดาก่อนว่าแม่ดาจะกินอะไรเนาะ
มีตำถั่วตำแตงกับมะละกอครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเนาะ โอ้เยอะมากเลยนะคะ กับข้าววันนี้ มาวันก่อนไม่มีเนาะ ไม่เห็นมีกับข้าวมาเลย วันนี้มีค่ะ มีทุกอย่างนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถามแม่ดาก่อนว่าจะกินอะไรบ้าง อืม แล้วก็มีนะคะ ฝั่งทางนี้ มีคุณอนุวัฒน์เลี้ยงน้ำเนาะ คุณอนุวัฒน์ก็เลี้ยงน้ำ เดี๋ยวยังยังยังค่ะ ค่ะ
เอาเย็นก็มีเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอาแบบไม่เย็นดีกว่า
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารับน้ำนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณอะไรนะเลี้ยง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ใส่ถุงไหมคะ
นี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
แดงโซดาบอกคะ
หอมอันนั้นแดงโซดา
แม่ทินยิบน้ำยิบน้ำเปล่าใส่กระเป๋าให้ป้าไทยบ้านไปขวดเนี้ย
หยิบน้ำหน่อยเดียวเมื่อกี้เราลืม
เราบ่มีมือ นี่ก็คือเป็นการแลกกับแก้วน้ำ
อันนี้คือ
เดี๋ยวนะคะ
แก้วน้ำของ
เราจะเอาไว้กินตอนที่เราหิวน้ำนะ
แม่ค้านะคะคนนับแก้วไว้แล้ว
อ่านี่ป้าไทย
โอเค
นับแก้วไว้แล้วนั่นเองนะคะ
บ้านก็ได้แล้วเนาะ
ก็คือนับแก้วของนี้ไว้นับแก้วเปล่าไว้
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวจะชวนแม่ถิ่นมาดูร้านกาแฟ
อืม
ของเพื่อน
ร้าน
จำไว้ใช่ไหม
แบบนี้บอก
กับร้านกาแฟของเรา
โอ้ เดี๋ยวเราจะก็จะทำเป็นเนาะ
เออ
<laughs>
อันนี้เราเดินทีละก้าวนะคะ เราอย่าไปเดินสูง อย่าไปเดินสูง
อย่าเพิ่งเดิน อย่าเพิ่ง
ย่าง
อืม
ตั้งสูง
สูงมันจะตกเจ็บ
โอ้ ค่ะค่ะค่ะ
ค่อยเป็นค่อยไปใช่ไหมคะ
เราต้องเดินเราเดินทีละขั้นบันได
อืม ค่ะ
อืม ดูแดงโซดา
โอ้
ก้าวสูงมันจะล้มปากแตก
แม่นค่ะ
อืม
เราก็ว่าจะขายน้ำแล้วจะเป็น
นี่คือแดงโซดานะคะ แก้ว หลายออนมากเลยแม่ถินไม่เหมือนของเรา
ไม่เหมือนของเราแก้
ของเราแก้วเล็ก
แค่นี้หรือเปล่า อันนี้ยี่สิบห้า
ใช่
<laughs> อืม
เออ ของเราแก้วเล็ก
ของเราเรียกกว่านี้เนาะ
อืม
แดงโซดา
ขอบคุณค่ะ
แดงโซดาแต่เพิ่นขายสามสิบบาท
คุณอนุวัฒน์ขอบคุณนะคะ ได้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ไปไปหากินข้าวหนูนะ หากินข้าวไป โอ้ สวัสดีเช่นกันเด้อ มามามากินข้าวด้วยกัน
มากินข้าวจ้ะ
เดี๋ยว ค่ะ มาหากินข้าวกินปลาด้วยกันมา มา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 เดี๋ยวไปเอา เอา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 ไม่ได้ทำไมทำ ทำหล่นแล้ว เดี๋ยว
ขออภัยนะคะ เอฟ ซี
กล่องข้าวเราอยู่ในรถบ่ หนูนาไม่ได้เอาลงมาบอกเดี๋ยวไปดูก่อน
สวัสดีนะคะห้าท่านห้าท่าน สวัสดีนะคะ เราจะกลับมาที่เดิมแล้วเนาะเพราะว่าตรงนี้มันล่มสุดแล้วเนาะมันล่มล่มล่ม
เราก็จะนั่งเว้นระยะห่างกันนะคะ
ใช่เราจะไม่ไม่อยู่
ขอบคุณนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะ
คนเยอะนะคะ เราจะไม่อยู่คนเยอะ
เพราะว่าเอ้าหรือว่าพี่จันหอมลงจากรถแล้วบ่
ข้าวเราอยู่
กองข้าวเราอยู่ในรถเอาติดข้าวมากิน
เราก็จะมาทานกาแฟกันนะคะ
ทานกาแฟก่อนบอกไม่กินข้าวบอก
พอเดี๋ยวกินโอวัลตินแต่ว่าหนูค่อยซื้อปลาทอดแล้วสามบาท
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ตรงนี้แหละ เอาขอบคุณนะคะสิบท่าน
มาแล้วมาแล้วเห็นไหมคะกับข้าวน่ากินจังเลยนะคะขอบคุณห้าท่านนะคะค่ะค่ะขอบคุณค่ะแอดประวิตรรักแม่ทีนช่วยกดไลค์กดติดตามดูโฆษณาและดูคลิปย้อนหลังด้วยนะครับขอบคุณค่ะแอดประวิตรหากินข้าวบ้างเด้อค่ะเดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะกินข้าวแล้วนะคะขอบคุณสิบสองไลค์นะคะห้าท่านที่กำลังชมไลฟ์สดขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะคุณอะไรนะคุณโจ้บอกคะโจ้สาม
คอมเมนต์มาหน่อยนะคะคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ อ่ะ
สี่ก็มานะคะโอ้ค่ะค่ะค่ะเราก็ค่ะติดตามไปเรื่อยๆนะคะนี่คุณอนุวัฒน์ก็
ก็ ขอบคุณนะคะ
เลี้ยงน้ำนะคะ
เดี๋ยวก็เลี้ยงน้ำนะคะเขาก็
เลี้ยงน้ำแล้วนะคะขอบคุณค่ะคุณทองใบนะคะ
เอากินข้าวกันได้ยัง
มามามากินข้าวกัน
กดให้แม่บุญถินขอเป็นกำลังใจ
มีกล้วย มีกล้วย มีข้าว
ลุงพลป้าแตนลุงมานาช่างพงนะคะตอนนี้อยู่เป็นกำลังใจ
ก็ ไลน์นี้ก็คุณป้าที่บ้านขอลงไลน์ก่อนเนาะเพราะมันครบ
น้องเอ็มเดอร์กับน้องแมงกะบี้
มากินข้าวนะคะเอฟ
ชั่วโมงแล้วเนาะขอบคุณนะคะเจ็ดท่านก็
ซี
คดีแตงโมโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อีกร้อยสี่สิบเอ็ดไลน์นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณเหลาคำแสงแก้วค่ะ
ให้ดูบรรยากาศไปนะคะเอฟ ซี เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณนะคะ
กดติดตามให้ด้วยนะ
คุณเหลาคำ
ได้ขึ้น
คะ
แสงแก้วขอบคุณนะคะ
ไลน์ใหม่ค่ะบ๊าย
ฝากดู
ขอบคุณ
บาย
โฆษณาให้
มากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สักนิดดูคลิปย้อนหลังให้สักหน่อยนะคะแม่ดาวันนี้ไม่ได้
มาเด้ อ
แอดมินไม่ได้ปักหมุดค่ะไม่ได้ขายของให้แม่ดาเลยนะคะ
มาแล้วบอกไม่ได้
วันนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ
กินข้าวกินข้าวนะคะ
คุณจันทนานะคะไม่ใช่สวัสดีค่ะป้าคองนะคะ
เดี๋ยวไปเอาเอา
คุณนิดขึ้นขึ้นขายของให้แม่หน่อยค่ะ คุณมาเรียม
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะมามามาค่ะมากินข้าวเอาหนูนาทำไมไม่มากินล่ะไม่เอา
นะคะ คุณสมพร
หนูนาเดินมา
กินข้าวก่อนเด้อ
อืม
เพราะว่าข้าว
หนูไงเดินดูไง
อยู่ตรงนี้ก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวแม่ถินไปเอากล่องข้าวก่อนกล่องข้าวก็อยู่ในรถนะเอาก็
ที่
กล่องข้าวนะ
ลงไลน์ยังไม่ได้ลง
ยัง
เออที่เวลาถ้าเราจะตั้งตั้งเป็น อี พี อะเราเอาหัวข้อเก่าแล้วก็เป็น อี พี หนึ่ง อี พี สองนี้ใช่ไหมหรือหรือหรือหัวข้อเก่า
ไม่รู้เลยยังไม่เคยถามต้องถามเสือ
บรรยากาศนะคะบรรยากาศ
ต้องถามเสือ
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดแม่ดาไล่ขึ้นมาเลยแม่ดาก็ ตั้งหัวข้อใหม่เลยใช่ไหม
ตั้งข้อหัวข้อใหม่เลย
เดี๋ยวถามถามถามผู้เชี่ยวชาญก่อน
อืม
หนูนาถามแม่หน่อย นะ ถ้าเราจะจะเอา เราเราตั้งตั้งหัวข้อ ถ้าเราจะเขียน อี พี หนึ่ง
ขอบคุณนะคะทั้งสิบแปดท่านนะคะคอมเมนต์เข้ามาเด้อนะคะ คุณสมพรแม่สีแฟมิลี่ แฟมิลี่สวัสดีค่ะ มาเติมพลังใจให้จ้าขอบคุณนะคะขอบคุณ
แม่ดาเอาอยู่บ่ตำ ตำอันนั้นอันนี้เอาอยู่บ่
สวัสดีค่ะคุณมาเรียม คนสวยๆ
เอาไหมตำถั่วตำ จะกินไหมตำถั่ว
ไม่ใช่เราไว้อย่างนี้เลยว่า
ขอบคุณเช่นกันค่ะอ๋อคุณอะไรนะ คุณ ขอบคุณนะคะสวัสดีครับคุณทองใบนะคะคุณเรือนรุ่งบอกค่ะคุณมะลินะคะขอบคุณค่ะสวัสดีครับคุณหลาวคำนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
แม่ดาไป
คุณเรือนรุ่งเนาะสาวเหนือขอบคุณค่ะ สวัสดีครับคุณทองใบคุณจิรายุสวัสดีค่ะแม่บุญถิ่นสวัสดีค่ะ
ไม่รู้แม่บุญ
สวัสดีครับคุณมะลิ
ยังมองมองหาอยู่ค่ะ
คุณจิรายุสวัสดีค่ะ คุณประวิทย์นะคะสวัสดีครับคุณเรือนรุ่งนะคะ
ขอบคุณอะไรให้หัวใจบวกบวกมานะ
คุณจิรายุสวัสดีค่ะคุณหลาวคำค่ะ สวัสดีครับคุณจิรายุนะคะคุณไพฑูรย์นะคะตำถั่วกินไหมคะแม่ดาตำถั่วถ้ากินแล้วจะสั่ง ขอบคุณค่ะคุณปราณีนะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาคุณอะไรนะคุณปราณีแล้วก็ สวัสดีครับ คุณไพฑูรย์นะคะสวัสดีครับคุณปราณีนะคะคุณไพฑูรย์ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับคุณดารุณีโอ้ ใส่แว่นนี่คุณดารุณีเนาะ ลืมตลอดเลยนะคะแม่ถิ่นสำหรับคลิปนี้ก็มากินข้าวค่ะมากินข้าวนะคะขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
นะคะระหว่างนั่งรอ